สวัสดีครับ ผมเซลบีนะครับ โปรพิซูแลกนะ อันนี้จะเป็นรถคุณกัลยาพรครับ ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จทุกอย่างเลยนะฮะ นี่สวยๆ ตัวนี้ยังมีโปรฟรีดาวน์อยู่นะครับ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมให้ดูด้านในฮะ <coughs> ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ ไม่ค่อยสบาย <laughs> นี่ฮะ ก็มีเอกสารป้ายแดงเป็นป้ายเพจก่อนนะครับผม เพราะว่าป้ายแดงผมหมุนไม่ทันนะ เดี๋ยวถ้า มันวนมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาใส่ไว้ตรงในเก๊ะนะครับผมตรงนี้ ใส่ในเก๊ะไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าไปถึงค่อยใส่นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดู น้ำมันนะครับ เลขกิโลกันบ้างนะฮะ คันนี้ก็รอขึ้นเทรลเลอร์อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณ 1-2 วันนี้ก็น่าจะได้ไปแล้วนะฮะ นี่ฮะลูกค้า 10 กิโลนะครับ น้ำมัน 500 บาทนะครับ ได้ครึ่งถังเนาะ ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ เหลือลงนะครับ ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับผม ก็ขายทุกวันนะฮะ เดี๋ยว ลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจโปรโมชั่นนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ โทรหรือว่า LINE นะครับ หรือว่าทักแชทที่เพจก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับผม